ยอาจารย์คะหนูเนี่ยเป็นลัคนาเมถุนหรือมิถุนก็แล้วแต่ แฟนเก่าหนูเนี่ยเป็นธนูอะทำไมเป็นคู่ตรงข้ามแล้วถึงไม่ได้เป็นแฟนกันล่ะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะคำถามจากในห้องเรียนหลังไมค์มานะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคู่ตรงข้ามเนี่ยค่ะ Ascendant และ Descendant เนี่ยนะคะมันเป็นคู่ที่ตรงข้ามกันมันมีความดึงดูดมี passion ดึงดูดกันแต่มันก็เป็นมีบางส่วนที่เหมือนกันเขาบอกว่าเทียบได้กับเหรียญนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยมี เป็นด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยใช่ปะแต่เป็นหนึ่งเหรียญเหรียญเดียวกันคือแสดงว่าคนที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นมีความรู้สึกว่าเห็นคนนี้แล้วฉันรู้สึก passion ดีมากฉันชอบมากดึงดูดกันได้เป็นขั้วบวกขั้วลบดึงดูดกันได้แน่นมาก แต่ทีนี้เวลาที่ถามว่าอะเป็นคู่ตรงข้ามกันแล้วทำไมถึงไม่ได้คบกันแจงก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของโหราศาสตร์เวลาที่เราดูดวงความรักนะคะมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยคู่ตรงข้ามกันแล้วจะได้เป็นคู่กันหมดไม่อย่างนั้นเนี่ยเมถุนกับธนูเนี่ยทั้งโลกใบนี้เป็นแฟนแต่งงานกันหมด ไม่งั้น มังกรหรือกรกฎก็แต่งงานกันทุกคนแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนาะเวลาที่เราเอาดาวเอาชาร์ตมาดูอะค่ะมันต้องดูหลายอย่างประกอบกันมากจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ Sun Moon Midpoint และอื่นๆอีกมากมายในการที่มันจะมาทำมุมผสมถึงกันและจะบอกไปว่าจริงๆแล้วอะ ถึงแม้แต่ว่าคนที่เขามีดวงคู่ผูกกันมากมีอาทิตย์ถึงจันทร์แสดงให้เห็นถึงการตามกันมาการเป็นคู่รักกันมาแล้วไม่ใช่ชาตินี้อาจเป็นชาติที่แล้วถ้าเชื่อเรื่องนี้นะ หรือว่า Sun Moon Midpoint ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ถ้าเวลาหมดอะค่ะ ถ้าเวลาหมดเพราะทุกคนเนี่ยมี free will ในการตัดสินใจใช่ไหมเวลาที่มันมีดาวจรโคจรมาแล้วทำมุมส่งถึงไม่ดีในเรื่องความรักของคุณแล้ว free will ของทั้งสองคนเนี่ยค่ะรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะไปต่อด้วยกันแล้ว free will คือสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็นสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำสิ่งนี้ทั้งเขาและคุณเนี่ยไม่สมดุลกันเขาเลือกที่จะไปแต่คุณเลือกที่จะอยู่แบบเนี้ยมันก็ไปไม่ได้หรือคุณจะไปเขาจะอยู่ก็ไม่ได้หรือทั้งสองคนก็ได้ที่จะเลือกแบบเฮ้ยหมดกรรมกันแค่นี้แล้วแยกจากกันแบบเนี้ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะการดูดวงเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเรื่องความรักก็เท่านั้นเองอยากให้คุณนะคะพิจารณานะไม่ใช่แบบ เฮ้ยดวงคู่กันมากๆแล้วคนนี้เป็นเนื้อคู่แล้วฉันจังหวะต้องได้พบรักแล้วแต่เราไม่ทำอะไรเลยให้มันดีขึ้นกับชีวิต free will ของคุณกับ free will ของเขาเนี่ยไม่ได้สมดุลกันการทำ free will เนี่ยฝากเอาไว้สั้นๆง่ายๆเนาะคือการเปลี่ยนให้เท่าทันกันนะคะแล้วเราอ่ะต้องสร้างตัวเองให้มีเสน่ห์เราต้องมีกิจกรรมเราต้องมี อะไรที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้ตัวเองดูดีหรือว่าฉลาดหรือพัฒนาตัวเองขึ้นอยู่เสมอถ้าคุณอะเป็นวงกลมที่พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เป็นวงกลมที่พัฒนาไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะสามารถไปด้วยกันได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดอยู่กับที่แต่เขายังเป็นวงกลมที่หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็ไปแล้วค่ะแต่คุณจะยังอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ